เพลงเก๊กฮวยพร้อม สาม สี่ เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ แช่ไว้ในตู้เย็น สีแดงก็ผ่านมาเห็น สีแดงก็ผ่าน แอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย ชัก แงะ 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 ชัก แงะ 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 ภาษาจีนเพลงนี้เราก็จะร้องว่า 大大杯菊花水 สีเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ แช่ไว้อยู่ในตู้เย็น 冷冻放在冰箱里冷冻放在冰箱里 สีแดงก็ผ่านมาเห็น สีแดงก็ผ่านมาเห็น 红色就过来见红色就过来见 แอบเปิดตู้เย็น 偷开冰箱喝菊花水 กินน้ำเก๊กฮวย ชัก แงะ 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 ชน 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 เธอชูชู ชน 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 ชูชู ชัก แงะ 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 星期六好 สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้มากับเพลงชื่อ น้ำเก๊กฮวย เพลงน้ำเก๊กฮวย ภาษาจีนเรียกว่า 菊花水歌 JU เสียงสอง 菊花 HUA เสียงหนึ่ง 花水 SHUI เสียงสาม 水歌 GE เสียงหนึ่ง 歌 菊花水歌 เพลงน้ำเก๊กฮวย แล้วก็ร้องว่า เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ 大大杯菊花水 DA เสียงสี่ อ่านว่าต้า DA เสียงสี่ อ่านว่าต้า BEI เสียงหนึ่ง เปย 菊花水 JU เสียงสอง HUA เสียงหนึ่ง SHUI เสียงสาม 菊花水 เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ 大大杯菊花水 แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น 冷冻放在冰箱里 LENG เสียงสาม DONG เสียงสี่ 冷冻放在 FANG เสียงสี่ ZAI เสียงสี่ 放在冰箱 ตู้เย็น BING เสียงหนึ่ง SIANG เสียงหนึ่ง LI เสียงสาม 里 ใน สีแดงก็ผ่านมาเห็น สีแดงก็ผ่านมา 红色就过来见红色就过来见 HONG เสียงสอง SE เสียงสี่ 红色 สีแดง 就过来见 ก็ผ่านมาเห็น JIU เสียงสี่ GUO เสียงสี่ LAI เสียงสอง JIAN เสียงสี่ 红色就过来见 สีแดงก็ผ่านมาเห็น สีแดง 红色就 ก็ 过来 ผ่านมา เห็น 见 แอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย 偷开冰箱喝菊花水 TOU เสียงหนึ่ง KAI เสียงหนึ่ง 偷开冰箱 BING เสียงหนึ่ง SIANG เสียงหนึ่ง 喝 HE เสียงหนึ่ง 菊花水 JU เสียงสอง HUA เสียงหนึ่ง SHUI เสียงสาม 偷开 คือแอบ เปิด แล้วก็ตู้เย็นก็คำว่า 冰箱喝ก็แปลว่าดื่ม แต่เราจะใช้คำแบบคุ้นเคยว่าเรียกว่ากินเนาะ กินน้ำเก๊กฮวยก็菊花水喝菊花水ชักแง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 กเจิ้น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 的抽搐เจิ้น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 的抽搐คำว่าเจิ้นเขียนพินยินว่า ZHEN เสียงสี่เจิ้นคือเสียงแบบที่เขากำลังกริยาที่เขาแงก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 อยู่เนี่ยนะ แล้วก็คำว่าชักก็คือคำว่า抽搐 CHOU เสียงหนึ่ง CHU เสียงสี่抽搐ชักแปลว่าชัก เตอนี่คือแบบแสดงการว่ากำลังชักแงกแงกแงกอยู่อย่างเงี้ยนะจบแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ